เร็วๆนี้จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหมเรามาดูพลังงานไพ่ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมในเร็วๆนี้คุณจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหม3ใบนะ คนที่จะเข้ามาดูแลคุณ คนจะเข้ามา support คุณ มีการเริ่มต้นที่ดีนะ ที่ผ่านมาคุณไม่โอเคกับการเงิน ที่ผ่านมาคุณมีความขัดแย้งกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเรื่องการเงิน แต่จากนี้ไปจะมีคนดีๆเข้ามาคุณ เขาจะมาพูดคุยกับคุณ เขาจะมาเจรจาคุณเรื่องการเงิน จะมีคนเข้ามาดูแลคุณนะ คนคนนี้ เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้เป็นคนทางไกล เขาจะมาพูดคุยกับคุณ เขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ คนคนนี้เขาจะมาจริงจังกับคุณนะ นี่คือพลังงานไพ่ของคุณ จะมีคนดีเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ที่ผ่านมาคุณไม่โอเคกับความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างคุณผิดหวังมาตลอด ต่อจากนี้ไปคุณจะมีคนดีๆเข้ามาคุณนะ เขาจะมาพูดคุยกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จกับความรักกับครอบครัว คุณจะมีความสุขอย่างมากมาย คุณจะมีความสุขอย่างมั่นคงกับคนต่างไกลคนนี้